เกิดอะไรขึ้น อยู่ๆ ผู้วาดมังงะแฟนสาวหนึ่งร้อยคน ประกาศไม่ให้แฟนๆ ส่งไอเดียตัวละครแฟนสาวคนใหม่ เหตุเกิดจากคุณโนซาวะยูกิโกะผู้วาดมังงะ รัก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 เธอหมดหัวใจจากแฟนสาวหนึ่งร้อยคน ประกาศทาง X ขอความร่วมมือจากแฟนๆ โดยมีเนื้อหาว่า ขอบคุณที่สนุกกับแฟนสาวหนึ่งร้อยคนนะคะ แต่ขอความร่วมมืออย่าส่งไอเดียแฟนสาวคนใหม่ที่คิดมาให้เลย ทางนี้เองก็ไม่ได้ดูไอเดียที่ส่งมาหรอกนะ แต่ถ้าเกิดว่าสิ่งที่เขียนออกไปมันเป็นซ้ำกับไอเดียที่ส่งมา มันอาจจะเกิดปัญหาในอนาคตก็ได้ จากเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่มีคนสร้างปัญหาจากการประกาศเคลมผลงาน หรืออ้างว่าโดนขโมยผลงานโผล่มาอย่างมากมาย นี่จึงเป็นสิ่งที่นักวาดหลายๆคนกังวล ยกตัวอย่างเหตุการณ์ การวางเพลิงของสตูดิโอเกียวโตแอนิเมชันที่เป็นคดีที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการแอนิเมชันญี่ปุ่น เหตุเกิดจากความไม่พอใจของผู้ก่อเหตุที่คิดว่าผลงานของตัวเองโดนขโมยทำให้มีผู้เสียชีวิตมากมาย และผลงานบางส่วนที่เป็นผลงานของเกียวโตแอนิเมชันก็ถูกเผาไหม้ไปด้วย